เอางวดน,นี้ก่อนครับงวดน,นี้ออกอะไรมึงก็มาถามหาเลขกันอยู่ได้นะถ้ากูรู้กูจะมานั่งไฟ้สดสอนทรมาพวกมึงไรทำไมล่ะกูนั่งไฟ้สดบอกเลขไม่ดีกว่าเหรอมึงก็ถามอะไรโง่ๆนะแล้วจะมาให้กูด่าว่าโง่เหรอเนี่ยเนี่ยมาสมควรดาว่ามาขอหวยขอเลขมึงเคยถามกูสักคำไหมก่อนขอหวยขอเลขว่ากูเคยถูหวยหรือเปล่า มึงไม่เคยเห็นกูถูกหวยกูไม่เคยโฆษณาประชาสัมพันธ์ว่ากูถูกหวยคันถามมึงจะมาขอหวยจากกูได้ยังไงมึปัญญาอ่อนหรือเปล่าถ้ากูรู้กูก็ซื้อเองแล้วสิกูจะให้มึงซื้อเพื่อกูจะมาแบกบอกมึงเพื่อกูจะมาแบ่งปันมึงเพื่ออะไรกูรวยคนเดียวไม่ดีกว่าเลอป่านนี้กูจะมานั่งขายเสื้อขายน้ำพริกทําไมล่ะกูไปนั่งเกงหวยไม่ดีกว่าเลอถ้ากูรู้วิธีการรู้เลขเนี่ยมาก็ได้ทุกงวดนะปัญญาอ่อนก็ได้ทุกที คนปกติหยุดเล่าช่วงเข้าภาษาแต่ถ้าหยุดทุกวันพระของเดือนได้บุญไหมครับมึงหยุดตอนไหนได้ตอนนั้นไม่เกี่ยวกับเข้าภาษาออกภาษาแฟนหนูเขาไม่ปล่อยวางเก่าๆของหนูหนูควรทำยังไงดีครับทุกจังไม่ปล่อยวางเรื่องอะไรวะช่วยอธิบายเรื่องงานศพกวดน้ำและพิธีกรรมในงานหน่อยครับ ว่าคนตายจะได้รับหรือไม่ได้รับก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเขาไปเกิดในภพภูมิไหนถ้าเขาไปเกิดในภพที่สมควรในการได้รับก็ได้รับถ้าเขาไปเกิดในภพภูมิที่ไม่สมควรในการได้รับก็ไม่ได้รับปูกต้นมาลุมไว้ใกล้บ้านมีผลอะไรหรือเปล่าครับก็แดกง่ายไงเก็บแดกง่ายดีมีไว้ใกล้บ้านมันก็เด็ดกินได้เลยมันจะเป็นอะไรมะลุมเสื้อสีตามวันมีจริงไหม ก็มีไงก็มึงใส่สีอะไรก็เป็นก็เป็นอย่างนั้นนะก็ใส่สีนั้นไงมันจะเป็นอะไรมีตามว่าหมายความว่าอะไรก็มึงจะใส่สีอะไรก็ได้แล้วแต่มึงอ่ะสีสาไม่ล่ะเดี๋ยวกูถดตีขบานให้ตีสีสามึงอ่ะก็ <c oughs> อย่าไรวันนี้จะไอตลอดเวลา <c oughs> พอเราเริ่มพูดเริ่มจะไอแล้ว <c oughs> บุญกระถินทําไมต้องกําหนดการทําบุญด้วยคะแล้วมึงจะให้กําหนดทําอะไรอะ่ะ กำหนดหมายความว่าอะไรกาหนดจํานวนเงินเหรอใครเขากำหนดมึงล่ะมึงจะทาเท่าไหร่ก็ทาไปสิตามความพอใจมึงตามกําลังทรัพย์มึงมันไม่มีใครมากําหนดแลวมึงกําหนดเองอะสิชอบวางแผนในการทําบุญด้วยสตางค์ทุกครั้งแบบนี้เรียกว่าขี้เหนียวในการทําบุญไหมคะก็ถ้าเราบริหารจัดการเพื่อไม่ให้เกิดความเบียดเบียนเดือดร้อนแต่เรามีจิตนาหรือเจตนาในการสละเป็นเรื่องดีอะนะเพราะเราบรรจะได้ไม่เบียดเบียนเดือดร้อนแกตนเองไงเขาไม่รักทําไงดีคะ ก็เรื่องของมันสิมาเกี่ยวอะไรกับมึงแหละเขาไม่รับมึงก็อยู่เฉยเฉยเขาไม่รับมึงจะทำยังไงล่ะหาใหม่สิกูว่าความสัต์ละลิกละลิกมึงเนี่ยหาไม่ยากหรอกกูว่าประเดี๋ยวประดาก็ได้เสียใจไม่กี่วันเดี๋ยวมึงก็ไปหาใหม่แล้วมึงจะไปยึดมั่นถือมั่นอยู่อะไรกับหอยเดิมเปลี่ยนหอยใหม่นู่นเรื่องเยอะเวลามีเมีย วันๆก็ไปทำหาอะไรจ้องจะหาแต่เมียน้อยทีนี้เวลาเขาไม่รักก็จ้องแต่จะเอาเขาให้ได้เดี๋ยวเวลามึงได้เขามาก็จ้องจะไปหาคนอื่นพอเวลาเบื่อขึ้นมาก็อยากจะหาคนอื่นอีกแล้วเขาไม่รักมึงมึงก็ไปหาใหม่เอาสิมึงจะมานั่งสนใจอยู่ทาไมเขาไม่รักมึงพวกมึงเนี่ยมันวุ่นวายอยู่ก็เลยจารักค่อยๆนะหอยๆอ,ยอําหามอยู่เนี่ยไม่รักก็หาใหม่มันจะเป็นหาอะไรที่เวลาหาเมียใหม่เนี่ยหาเก่งเหลือเกิน ถ้าเวลามึงมีเมียอยู่แล้วกูเห็นเวลามึงหาเมียใหม่หาเด็กสาวๆใหม่ๆเนี่ยหาเก่งแต่ทีนี้เวลานะมูฟออนไม่ได้เลยรักมากจะเป็นจะตายเขาไม่รักจะต้องทํายังไงมูฟออนไม่ออกแต่เวลาหาเมียน้อยนี่เก่งมากเวลาแอบเมียไปลงอ่านเนี่ยเก่งเหลือเกินมึงมันเก่งในเรื่องที่ไม่สมควรจะเก่งอีกเรื่องที่สมควรจะเก่งจะเข้มแข็งได้ไม่คิดจะไม่คิดจะเก่งขึ้นมานะ ทำไมข้างบ้านห้ามเอาของวางคะาญาติแฟนบอกว่ามันคือทางผีผ่านคนในบ้านจะเจ็บไข้ได้ป่วยจริงไหมคะทำไมะ่ะผีมันเดินข้ามต่อไม้ท่อนไม้บ้านมึงไม่ได้หรือไงอะ้วผีเข้าบ้านมึงยังไงเวลาแสดงว่าผีบ้านมึงเวลามึงล็อกประตูบ้านก็แสดงว่าผีเข้าบ้านมึงไม่ได้พ้องไปผ่านทางผีผ่านมาเอาไม้ไปขวางไว้เอาท่อนไม้ไปขวางไว้ผีเดินผ่านไม่ได้มึงก็เลยเจ็บป่วยได้ไข้ผีมาทาอันตรายแกมึงยังไงล่ะ ถ้ามันเดินข้ามท่อนไม้ไม่ได้มันก็เข้าประตูบ้านมึงไม่ได้มึงก็ล็อกประตูเมื่อล็อกประตูผีเข้าบ้านไม่ได้แล้วผีมันจะมาทําให้มึงเจ็บป่วยได้ไข้ได้ยังไงล็อกประตูนะของกุญแจผีเดินผ่านไม่ได้แล้วจบเพราะแค่ท่อนไม้วางมึงยังเดินข้ามไปเองไม่ได้อย่าเกิดเป็นผีเลยเสียชาติเกิดกูแนะนำนะลาออกจากความเป็นผีเถอะเดี๋ยวกูเซ็นอนุมัติให้เองถ้าไม้ท่อนเดียวเดินอ้อมไม่ได้เดินข้ามไม่ได้ทําให้คนในบ้านป่วยไข้ กูแนะนาลาออกมานี้เดี๋ยวกูเซ็นอนุมัติเองง่ายประทับตากระโถนมึงมันปัญญาอ่อนมาเนอพบพบแม้ผีผ่านประตูในบ้านสามบานตรงกันทุกบานเขาบอกเป็นทางผีผ่านแบบนี้จะทำยังไงครับเออให้มันผ่านไปเถอะมึงเก็บค่าผ่านทางมาสิง่ายแต่หากูเห็นเวลาผ่านทางเข้าถนนส่วนบุคคลอย่างเงี้ย ตัดผ่านไปกูเห็นเก็บเงินรวยไปไม่รู้กี่บ้านต่อที่บ้านแล้วบ้านมึงผีผ่านประตูตรงการสามบานมึงเก็บค่าผ่านทางมาเลยเอากระโถนกูไปนี่ผีตัวไหนไม่จ่ากระโถนตีกระบาลมึงเก็บค่าผ่านทางมาสิเป็นรายได้เป็นรายได้เสริมเป็นอาชีพเสริมแก่มึงมึงไม่เก็บมาล่ะในเมื่อมึงมีปัญญาในการรู้ด้ว่าประตูสามบานไปทางผี่ผ่านมึงก็ต้องมีปัญญาในการเก็บค่าผ่านประตูด้วยอมึงมึงรู้ได้นี่มึงยังรู้ได้เลยว่าผีผ่านมึงกมตงจะเก็บเงินจะม้าไม่ได้ล่ะเก็บเลย มอเตอร์เวทอ์เวเขาเก็บเงินกันรวยไม่รู้เท่าไหร่เท่าไหร่มึงก็เก็บทางผีผ่านเลยต่อไปนี้ผีทุกตัวมาผ่านบ้านมึงแล้วมึงเก็บทางเลยเก็บค่าผ่านทางมึงรู้จักอีซี่พาสเปล่ามึงจัดก,การระบบอีซี่พาสเลยไปเรียนรู้จากระบบทางด่วนเลยมอเตอร์เวทอเวมึงไปเรียนรู้จกากเขาแล้วมึงติดอีซี่พาสขอระบบเขามาผีจะผ่านกี่ตัวกี่ตนก็นแล้วแต่ถับบัตรทำบัตรตีเตี๊ดตีตาตีตาแต่ละวันแต่ละวันมึงเนี่ยเอาเลย มึงเก่งไงรู้ด้าผีผ่านเก็บเงินจะได้ไม่ผ่านฟรีอาจารย์หยุดพักสักสองนาทีได้ไหมผมอยากเห็นอาจารย์นั่งเฉยสักสองนาทีเพื่อกูไม่ใช่หมูเด้งนะที่จะมาทําตามคสาสั่งเบิงวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยหิวหน่อยหิวหน่อยเกี่ยวกาดหน่อยหยุดหน่อยหยุดหน่อยอยู่ให้ดูหน่อยลงน้ําหน่อยกูไม่ใช่หมูเด้งจ้ากระโถนไม่ล่ะมึงอยากเห็นกระโถนกูนิ่งมานิ่งอยู่บนหัวกระบ,บานมึงเนี่ยเอามา แม่ขอ,อนิ่งสองนาทีเวลากูนิ่งมึงไม่ไปดูล่ละช่องภาคปฏิบัตินะนะมึงมาดูหาอะไรช่องนี้ช่องนี้กูไม่นิ่งเออากูไม่หยุ่อะจะอยู่ทำหออะไรกลุ่มนี้กูใส่เละช่องนี้นะกูด่าเละนะอีกช่องหนึ่งกูสงบเงียบมึงอยากฟังกูด่ามาช่องนี้อยากฟังกูสอนธรรมะแบบสงบเงียบไปฟังอีกช่องหนึ่งติ๊กตอกูมีสองช่องช่องคนตื่นทา กับช่องคนตื่นทำภาคปฏิบัติมึงเลือกเอากูทำไว้ให้ทั้งสองช่องยังไงพวกมึงก็หนีกูไม่พ้นคนชอบกูด่าฟังช่องคนตื่นทำคนชอบกูสงบงบเงียบไปฟังช่องคนตื่นทำภาคปฏิบัติกูดูซิมึงจะหนีกูยังไงหนีให้ตายก็หนีกูไม่ได้ยังไงมึงก็ต้องฟังกูฟังกูแบบด่าฟังกลุ่มนี้ฟังกูแบบสงบเงียบไปฟังอีกกลุ่มนึงหนีไม่พ้นกูเก็บหมด กูกินส่วนแบ่งกูไม่ให้ใครมีส่วนแบ่งทางการตลาดจากกระเด็นจากกูไปได้ไม่ให้กูกันหมดทุกทางยังไงมันก็ต้องอยู่กับกูกูจะตามหลอกตามหลอนมึงพวกมึงไปอย่างเงี้ยตลอดยันตายกูจะตามแก้ไขสันดานเร็วๆชั่วๆพวกมึงเนี่ยไปตลอดชีวิตมึงแหละกูจะตามจองล้างจองผานกูบอกแล้วกูไม่ขังแต่กูเนี่ยเฮี้ยนไปที่ไหนก็เจอกูมึงไม่มีทางหลบกูพ้นอ่ะนะเพราะกูนี่เฮี้ยนตัวจริงเฮี้ยนของจริงเลยกูเนี่ยทำเล็บสีแดงจะโชคดีจริงไหมคะ มึงก็เอาตัวมึงจุ่มลงไปในสีแดงเลยสิจะได้โชคดีทั้งตัวไม่ใช่แค่เล็บถ้ามึงคิดว่าการที่มึงทาสีแดงแล้วมึงจะทําให้โชคดีได้เอาสีอะาเลงทั้งตัวมึงเลยกระโดดลงไปเอามาเทใส่โอ่งอะ่ะแล้วก็จุ่มลงไปซะนั่นแหละจะได้โชคดีทั้งตัวไม,ไ,ไม่ได้โชคดีแค่เล็บนะถ้ามึงคิดว่าทําได้ลองดูหนูมีคนคุยใหม่แล้วค่ะแต่แฟนเก่า <c oughs> แต่แฟนเก่าหนูมาหาหนูที่บ้านแล้วเผือมีอะไรกันกับแฟนเก่าผิดไหมคะมึงยังกล้ามาถามกูอีกเหรอว่าผิดไหมฮะมึงมีคนคุยใหม่แล้วแต่แฟนเก่ามาหามึงแล้วมึงก็เอากันมึงยังมีหน้ามาถามกูอีกว่าผิดหรือเปล่าก็โถนตีปากก็ทีนึงมั้เนี่ยเดี๋ยวกูจะฟ้องผัวใหม่มึงเดี๋ยวก่อนผัวมึงอยู่มั้เนี่ยกูฟ้องมึงเลยเมียนี่เมียมึงเนี่ยแอบเอากับผัวเก่าแล้วเนี่ย มึงอยู่ไหนเนี่ยมันหักหลังมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอถ้ามึงรู้เนี่ยเลิกกับมันนะเนี่ยสันดานอย่างงี้มึงจะไปคบกับอยู่ทําหาอะไรเนี่ยปัญหามึงมึงทําสันดานเร็วๆชั่วๆไม่รู้จักอายชั่วกลัวบาปไม่รู้จักระงับยับยั้งความล้านของตัวเองมึงมีคนใหม่แล้วมึงยังกลับไปเอาคนเก่าได้ปัญหาคือใครปัญหาคือมึงตัวปัญหาคือใครตัวปัญหาคือมึง จะเกิดอะไรจะเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในฐานะของผู้ชายเพราะอะไรมึงสวยเกินแย่งความสวยกันําแลวกูว่าเนี่ยสันดานเลิกทําสันดานแบบนี้ซะจะเลิกก็เลิกขาถ้ามึงเลิกไม่ได้มึงเลิกกับไอ้คนใหม่กลับไปเข้ากับไอ้คนเกา่าไม่ใช่ไปนอนเอาการแต่มึงยังคุยกับคนใหม่อยู่มันใช้ได้เหรอเนี่ยมันประพฤติผิดในกามแล้วเนี่ยมึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ โอ้ยถ้ามึงยังเลิกรักมันไม่ได้มึงจะกลับไปเอากันทำไะม,มึงก็กลับไปคบกันสิมึงยังไม่เลิกรักกันมึงจะมาคิดเลิกกับเขาทำไมมันคันขนาดนั้นเลยเหรอคนใหม่มันตอบสนองต่อความต้องการมึงไม่ได้เลยเหรอเฮ้ยให้รู้จักพอประมาณในการหาผัวหาเมียให้รู้จักพอประมาณในการมีคู่ชีวิตแล้วมึงก็มานั่งทุกข์ใจกับปัญหาเหล่านี้อยู่เป็นประจำ แล้วเดี๋ยวไม่มีใครเอามึงเลยเป็นไงทีหลังก็มานั่งปรึกษากูอีกโอ้ยกูระเหนื่อยกับคนประเภทพวกมึงจริงๆอะนะเจอเรื่องอะไรนิดหน่อยก็รู้สึกตัวเองไร้ค่า Move on ยากมากค่ะช่วยพูดให้ตื่นทำทีค่ะ Move on ยาก เจอไร่ค่าเอาลวมึงไล้ค่าจริงไหมล่ะถ้ามึงร้อยค่าจริงๆมึงก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่ามึงไล้ค่าแต่ถ้ามึงมีคุณค่ามึงรู้อยู่ว่าเออกูไม่ได้ไร้ค่านี่หว่ามึงก็ต้องมีตัวพัฒนาพัฒนาศักยภาพพัฒนาความสามารถของตัวเองว่ามึงไม่ได้เป็นคนไร้ค่าคําถามคือมึงเป็นคนแบบไหนล่ะถ้ามึงเป็นคนแบบไหนมึงต้องยอมรับสภาพตัวเองแบบนั้นแต่ถ้ามึงไม่ได้เป็นคนไร้ค่าลุกขึ้นมาปรับปรุงตัวเองบหม่พัฒนาศักยภาพตัวเองเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ใช้ชีวิตใหม่ แก้ไขสันดานตัวเองทําให้ตัวเองมีค่าในเมื่อมึงไม่มีมึงก็ต้องไปขวนขวายเอาความมีค่าเข้ามาในชีวิตมึงคําถามคือมึงจะขวนขวายเอาอะไรมาจะขวนขวายเอาความไร้ค่าหรือจะขวนขวายเอาความมีค่ามึงขวนขวายในสิ่งที่ไม่ควรขวนขวายแต่สิ่งที่ควรขวนขวายคือการความสามารถในชีวิตมึงเพื่อทําให้มึงมีคุณค่ามึงกับไม่ขวนขวายมึงไปขวนขวายหนี้สินมามากมายต่อสนองต่อความต้องการของตัวเองจนนํามาซึ่งความเดือดเนื้อร้อนใจ แต่มึงไม่ขวนขวายการทํามาหากินความซื่อสัตย์สุจริตไม่ขวนขวายในการมีชีวิตมีสติสัปชัญญะในการใช้ชีวิตให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตของตนมึงขวนขวายในสิ่งที่ควรขวนขวายหน่อยไม่ใช่ไปขวนขวายในสิ่งที่ไม่ควรขวนขวายหากมีสติสัปชัญญะในการพัฒนาตัวเองหน่อยไม่ใช่ไปนั่งจมอยู่ได้ว่าตัวเองไม่มีค่าไม่มีค่ามึงไม่มีค่ามึงก็ต้องไปสร้างมูลค่าเพิ่มให้ตัวเองมึงไม่เห็นคุณค่าของตัวเองใครจะเห็นคุณค่าของมึง มึงไม่เห็นคุณค่าของตัวเองใครที่ไหนจะมาแก้ไขสันดานในความมีคุณค่าของมึงได้ใครจะมาช่วยเหลือให้มึงมีคุณค่าได้ในเมื่อมึงยังไม่ยอมรับคุณค่าที่มึงมีเลยแล้วมึงจะไปโปรโมทโฆษณาประชาสัมพันธ์คุณค่าที่มึงมีจากใครได้เพราะตัวมึงเองยังไม่เห็นคนหรือจะมาเห็นได้ยังไงกลับไปแก้ไขสันดาลตัวเองใหม่เมื่อไม่มีค่าเขาต้องไปพัฒนาให้ตัวเองมีค่าให้ได้ของที่มันไม่มีค่ามึงสามารถพัฒนาให้มันมีค่าได้เสมอจําไว้เลย มึงไม่ได้เป็นคนดีเดกกว่าใครมึงไม่ได้เป็นคนวิเศษวิโสกว่าใครแต่มึงสามารถเป็นคนที่มีคุณค่าสําหรับตัวมึงเองได้จําไว้ทุกคนมีค่าจากการกระทําทางกายคําพูดทางวาจาความรู้สึกนึกคิดทางใจถ้ามึงสามารถสร้างคุณค่าที่กายวาจาใจของตัวมึงเองได้นั่นแหละคุณค่าที่ดีที่สุดในชีวิตมึงไม่ใช่ไปนั่งน้อยอกน้อยใจว่าทําไมฉันไม่มีค่าเลยการกระทํามึงมีไหมมีคําพูดทางวาจามึงพูดไหมมี ความรู้สึกนึกคิดทางใจงมึงมีไหมมีมึงก็เลิกคิดในสิ่งที่เร็วๆชั่วๆเลิกคิดในการดูถูกเหยียดหยามตัวเองกลับมาพูดจาในสัมมาวาจาพูดจาในสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์ต่อบุคคลบุคคลอื่นและตนเองมึงกลับมาทําการกระทําทางกายให้ดีอย่าเปลี่ยนเบียยนเดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่นนั่นแหละจะไปเหตุเป็นปันปนปนปจจัยเกิดความจเจริญรุ่งเรืองในชีวิตมึงมึงจะมีคุณค่าเริ่มต้นจากการมีคุณค่าที่ตัวเองแล้วจะนําไปสู่การมีคุณค่ากับคนอื่น สติใช้ชีวิตให้มีประโยชน์กับตัวเองมันจะได้มีประโยชน์กับผู้อื่นไม่ใช่มานั่งบ่นว่าไม่มีคุณค่าไม่มีคุณค่าแล้วเมื่อไหร่มันจะมีผู้หญิงอารมณ์เดียวรักเดียวไม่รักเขาคือคู่กรรมไหมครับผู้หญิงอารมณ์เดียวรักเดียวรักเดียวไม่รักเขาคือคู่กรรมไหมครับ เดี๋ยวรักเดี๋ยวไม่รักเขาคือคู่กรรมใช่ไหมโอ้ยมึงต้องกลับไปแก้ไขที่ตัวมึงเองแล้วมึงลองกลับไปดูสันดานตัวมึงเองสิเขารักมึงบ้างไม่รักมึงบ้างเพราะการกระทามึงหรือเปล่าเวลาที่มึงกระทําดีเขาก็รักมึงเวลาที่มึงกระทำเลวเขาก็ไม่รักมึงมันก็เป็นเรื่องปกติไงเวลามึงทาเดียวทําชั่วใส่เขาเขาก็ต้องไม่ไม่พอใจมึงเขาก็ต้องลาคาญมึงเขาก็ต้องเลิกรักมึงแต่เวลามึงเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เปลี่ยนการกระทามึงใหม่เขาก็กลับมารักมึงปกติไม่ใช่เพราะคู่เวรคู่กรรมมึงแต่เพราะคู่สันดดาานมงง่่สั มันเป็นยังไงล่ะแก้ไขสิว่าเฮ้ยทาไมมึงไม่แก้ไขตัวเองวะมึงกลับมาดูที่ตัวเองก่อนก่อนนี่มึงจะไปคิดว่ามันเป็นคู่เวรคู่กรรมกันหรือเปล่ามึงกลับไปดูตัวเองก่อนว่าทุกวันนี้มึงดีหรือไม่ดีมึงทํากับเขายังไงไม่ใช่เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีเวลาเขาจะไปก็ยื้ยุดฉุกชกะชาเวลาเขาจะมาก็ไม่สนใจสติสติพวกมึงนะ่ะมันอ,อีอาโทษชาวบ้านไม่เคยโทษสันดานตัวเอง หาโทษตัวเองบ้างก่อนจะโทษคนอื่นอย่าไปถือคติแบบคนในโลกก่อนจะโทษตัวเองโทษคนอื่นสบ้างอย่างเงี้ยนี่มันคติในโลกมึงอย่าไปทํามันเป็นความเลวความชั่วเลวมึงต้องกลับมาแก้ไขที่ตัวเองก่อนจะแก้ไขคนอื่นแก้ตัวเองก่อนนี่ตังหากคือสิ่งที่ถูกต้องตามหลักคําสอนกลับมาดูที่กายวาจาใจของตัวเองว่าดีแล้วหรือย,ยัง นี่ใครอย่ามาใบหัวที่นี่นะเดี๋ยวกูวกระโถนตีกระบาลให้เดี๋ยวกูเควขียงกระโถนให้เลขกระเดนแล้วนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูตีกัเอากระโถนเวียงให้เลขเคลื่อนเลยเดี๋ยวก่อนมึงอย่ามาใบหัวมาให้หวยกันที่นี่นะใส่หัวออกไปไกลๆเลยนะอย่ามาใบหัวที่นี่ไม่รู้จักสถานะไม่รู้จักสถานที่ไม่รู้จักกาลเทศะ เดียวแอดมินเห็นนะใครมาใบ้หวยมึงบล็อกมาไปเลยเตือนไม่ฟังท้าทายอำนาจกระโถนกูนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเตือนไม่ฟังอีพวกประเภทเตือนไม่ทันและท้าทายอำนาจกระโถนกูนะมึงจัดการมาเลยอีพวกนี้อยู่ไม่ได้เกินอำนาจกระโถนกูที่จะควบคุมได้ผมอยากทราบว่าผมพูดทำร้ายจิตใจแฟนตัวเองจนเขาไม่รักแล้วแล้วผมขอโอกาสผมมีโอกาสแก้ไขตัวเองให้กับแฟนด้วย แฟนตัวเองไหมครับกูก็ไม่รู้นะก็ถ้าเขาให้โอกาสมังก็แก้ไขเองให้ดีละกันโอกาสมีแล้วกรุณาคว้าไว้ด้วยนะไม่ใช่ทําผิดพลาดซ้ําแล้วซ้ําอีกควบควมสติสัป,ปชัญญะตัวเองไม่ได้ก็ไประเบิดแตกใส่เขาอีกมึงรู้ตัวอยู่แล้วนั่นแหละผลจากการกระทํามึงจําไว้มึงกระทําสิ่งใดไว้ย่อบได้รับผลจากการกระทํานั้นถ้าเขาให้โอกาสมึงมึงก็ใช้โอกาสนะให้ดีในการรักษาตัวเองใหม่แก้ไขตัวเองใหม่แล้วทำกับเขาให้ดี แต่ถ้าเขาไม่ให้โอกาสมึงก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่านั่นคือผลจากการกระทําจากการที่มึงทําไม่ดีกับเขาไว้อย่ามาเรียกร้องหาโอกาสจากใครมึงต้องสร้างโอกาสที่ตัวเองอย่ามาเรียกร้องให้ใครตามความพอใจของมึงมึงต้องทําตามความพอใจตามเหตุตาปัจจัยของตัวมึงเองเป็นเหตุอย่ามาเสียใจทีหลังจากการกระทําของตัวเองพินิจพิจารณาทุกอย่างอย่างรอบคอบรอบคาแยยบคาย,ย พิจารณาแล้วพิจารณาอีกก่อนจะลงมือทําอะไรมองเห็นโทษเยอะๆอย่าตัดสินใจอะไรไปโดยพร,ราการหรือตามอารมณ์ความรู้สึกของตนหัดรู้จักในการพินิจพิจารณาคร้ควรตามหลักเหตุผลตามหลักสักจจะความจริงว่าอะไรเป็นโทษอะไรเป็นภยัยมึงจะได้ไม่ลงมือทํากับสิ่งนั้นมึงจะได้ไม่ไปกระทํากับสิ่งนั้นแล้ววันนี้มึงก็มานั่งทุกข์ร้อนเดือดื้อร้อนใจจากการกระทําของตัวมึงเองใครจะช่วยมึงได้ละ่ะนั่นแหละเรียนรู้ว้เป็นบทเรียนวันหนึ่งมึงไปสร้างเหตุปัจจัยใหม่มึงจะได้ไม่ต้องไปรับผลจากการกระทําแบบนี้ที่มึงกระทําด้ววยตัมงเอง ไม่อยากทำไม่อยากรับผลจากกรรมใดยอย่าไปทํากรรมนั้นจําไว้